ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับพ่อรวยครับ
อ่าสวัสดี
ครับสวัสดีครับ ครับกะ บ่ได้พ้อหน้าพ่อรวยโดนเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่า หลายงวดที่เพิ่นผ่านมาผมก็พยายามติดต่อพ่อรวยแล้วก็สอบถามให้ดอกเพิ่นก็ คือบ่ทันมีความมั่นใจนะครับแม่นฝันก็ฝันแบบ อ่าบ่บ่ได้น้ำได้เนื้อได้ตอนปานใด นะครับ อันนี้ก็คือ งวดนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อ นะครับ ถามข่าวถามข่าวพ่อรวยเป็นไดสุขภาพ นะครับเพราะว่าเพิ่นอยู่กับยายสองคนนะครับ ยายก็ป่วยนอนติดเตียง นะครับยายหนู ยายหนูป่วยติดเตียงมาหลายปีละพ่อรวยแล้วก็ เทิง ก็สุขภาพก็บ่ค่อยบ่ค่อยดีนำนะครับ ป่วยเราป่วยเป็นโรคเกาต์นำ แล้วก็ตอนนี้อายุก็แปดสิบสามเนาะพ่อรวย
อ่า
อายุก็แปดสิบสามก็ดูแล สองคนตายายนี่แหละครับเราอยู่นำกัน เพอลูกเต้าเพิ่นก็ไปมีครอบครัวอยู่ ทางจังหวัดอื่นไปอยู่เพิ่นอยู่ชลบุรีก็มีนะครับอยู่กรุงเทพก็มีเพิ่นมีลูกสองคน ลูกเก่าอ่าลูกเต้าก็เลยบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่นำแต่ว่าเพิ่นก็สิขึ้นมาเบิ่งเป็นบางครั้งบางคราว นะครับก็ บางครั้งหลานนะครับหลานอยู่ในบ้านก็ ก็มาเบิ่งมาเบิ่งมาแยงเพิ่นอยู่แต่ว่า นะครับ เอาจริงๆก็คือเพิ่นเพิ่นดูแลเมียนำนะครับเมียที่ป่วยติดเตียง ก็น่าสงสารพ่อรวยเนาะครับ คันเรื่องฝันนี่เนาะครับ ผมก็สอบถามเพิ่นหลายหลายงวดแล้วล่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยมั่นใจ แล้วฝันก็บ่ บ่เป็นน้ำเป็นเนื้อปานใดเพิ่นก็เลยบ่อยากมาแก้ความฝันให้ เอฟ ซี ต้อง อ่า ผิดหวังนะครับคือความคือความ ตั้งใจของเพิ่นแต่ที่นี่ก็มี เอฟ ซี หลายท่านหลายคน อยากให้ อยากให้ผมมาตามอ่ะสักครู่ครับมีมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมก็ไปรับสายโทรศัพท์ มีป้าต้อยเราโทรเข้ามา <laughs> ครับ มื้อนี้เนาะครับผมก็สิ พาท่านผู้ชมนะครับมาสอบถาม พ่อรวยว่างวดนี้เป็นไดนะครับเพิ่นได้ฝัน แล้วก็ สุขภาพร่างกายเป็นจังไดเพราะว่าบ่เห็นกัน ใน เอฟ ซี บ่เห็นหน้าพ่อรวยหลายเดือนแล้วนะครับหลายเดือนหลายงวดแล้ว เดี๋ยวงวดนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาถามเพิ่นเบิ่งของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับ ว่าพ่อรวยเราเป็นอยู่จังไดนะครับ ไปนะครับพอพ่อรวยนะครับครับพ่อรวยครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีอีกรอบนะครับพ่อรวย
สวัสดีเอฟ ซี
อ่าเป็นจังไดก็พ่อรวยเอ่อซุมื้อนี่อยู่กับยายลองเว้าที่ไปที่มาแล้วก็เป็นจังไดฝันคือบ่ฮอดนี่ไปตาให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เอ่อได้แนวทางนำจักหน่อยบ่ลองเว้าได้ยินว่าพ่อรวยฝันอยู่ได้งวดนี้ อืมเอาสุขภาพก่อนพ่อรวยเป็นจังไดสุขภาพ
สุขภาพก็ดีอยู่ครับนี่ ไปสะดวกอยู่ เป็นบางครั้งบางคราวโรคเก่ากลุ่มสิเป็นก็เป็นคือคน
อืม
อ้อพิตีนั่นล่ะ
อืม
ย่างได้ย่องๆรุ่นมาข้าน
เออ
ลักษณะนี้ <laughs> มันบ่แน่นอน
ครับ
กับโรคเก่า
อ๋อแล้วไปหาหมอบ่ครับ หมอ
ไปครับวัดนัด สามเดือนเทื่อหนึ่ง
อ๋อสาม
รักษาอยู่สองโรงพยาบาลนี่
โรงพยาบาลไหนเนี่ยนะ
โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
กับโรงพยาบาล
กับ โรงพยาบาลสุวรรณครับ
อ๋อโรงพยาบาลอำเภอกับโรงพยาบาลจังหวัดนะครับ
เออ จังหวัด อันหนึ่งรักษาอันหนึ่งอันหนึ่งอ่าสุวรรณนี่รักษา ความดันโรคเกาต์
อ๋อ แล้วทีนี้ยายยายนี่เป็นยังไงล่ะครับยายที่ป่วยเราป่วยติดเตียง
ได้เราก็ ไปบ่ได้เนาะก็กินแซ่บอยู่เอากินแซ่บนอนหลับดีโพด
เออ กินได้นอนหลับ
เออ
เพียงแต่ว่าอ่ากล้ามเนื้อช่วงล่าง
ช่วงล่าง
ท่อนล่างลงมานี่
ช่วงขาข้างหนึ่ง
คือคือยัง อ๋อ
ขาหนึ่งเรา
เราอ่อนแรง
ซอยบ่ได้ อ่อนแรงบ่มีแรง
ครับ
แขนแขนเดี๋ยวดีขึ้นแล้วล่ะ
อืม
เรากินข้าวเองได้
ครับ
กินข้าวเองได้จับบายได้
รวยก็ ก็เลยต้องดูแลทั้ง <coughs> ทั้งยายทั้งเจ้าของนำนะครับ
ดูแล ทั้งเจ้าของนำ
อืม นี่แหละครับแล่นหาหมงหาหมอ
อืม
ลางเที่ยเพิ่นก็พักผ่อนบ่เพียงพอการฝันการ
อืม
สินั่งสมาธิอันนี้ก็ก็บ่ค่อยมีเวลานะครับก็เข้าใจ
พักนี้ฝันก็จำบ่ได้แน่นอน
พอรวย อืม
แล้วก็ บ่ใกล้เข้าพักนี้แต่ สองสามงวดมานี่ล่ะบ่เข้า
ครับ
แต่งวดใดที่ออกศูนย์ศูนย์นั่นเข้าอยู่
อืม
แต่ว่า ต่อหางเลขน่ะเขียนไว้
อ๋อ
เขียนไว้
อืม
นี่บอกความความเก่าเนาะ
ศู นย์ศูนย์นั่นคือไอ้มันออก
ศูนย์ศูนย์นี่ฝัน
ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ
อ่าฝันฝันเข้าอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่เอา
ออกเจ็ดร้อยนั่นน่ะ งวดน่ะ อ๋อ
มาบ่เข้าหลาย
อืม
ฝันว่าเห็น ตะกร้า
อืม
ตะกร้าใหญ่หน่วยใหญ่ซ้ำพี่สองหน่วย
อ๋อเออ
มาในเลย เขาสิขายให้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
เออมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่
เอ้าร้อยห้าสิบ
อืมงวดนั้นมันออก
งวดนั้นเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวมันออกห้าศูนย์
นั่นล่ะ
อ๋อ
เอาว่าโอ้ยมาเสียดายอยู่ ฝันว่าเขาสิขายให้ มันลืมเนี่ยเป็นมันฝันต่อๆเรียกออกเนาะ
อืม
เสียสิออกมันก็โดน
อืม
เขียนไว้อยู่บ้านไปเบิ่งโอ้ยเขียนไว้ตะกร้าสองหน่วยไม่เป็นศูนย์ศูนย์
ครับ
แล้วเขาสิขายให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็เป็นห้าศูนย์
เป็นห้าศูนย์มันถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ศูนย์ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ที่พอรวยเพิ่น
อ่า แม่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้งวดนั่นนะครับที่เพิ่นฝันได้
งวดนั้นงวดนั้นเออฝันได้
งวดวันที่เท่าไหร่ล่ะอ่าท่าน เอฟ ซี ก็ไปเบิ่งนะครับวันที่เท่าไหร่งวดที่ออกเจ็ดร้อยกับห้าศูนย์ข้างล่างนั่นแหละครับ
เออ อ่านั่นล่ะ
แล้วที่นี่ งวดนี้เลยพอรวย
งวดนี้ก็
งวดนี้ฝันไป
ฝันไปก็ยังไป เป็นมีงานเนี่ย
อืม
งานเขาเจ้าคนหลายมาขายลอตเตอรี่ให้
อืม
มันเอาให้รถเอาให้รถ บ่ได้เบิ่งว่ามันตัวตัวใดบาดนี้
อืม
เอาให้ตัวใดก็บ่ฮู้เอาไว้บาดเลยเบิ่งน้ำมันมันเอาให้ใบสุดท้าย
อืม
มันเป็นเลข เลขท้าย ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่จักสิเป็น
เห็นเห็นเลขอยู่ลอตเตอรี่นี่แม่นบ่ครับ
อ่าที่ที่เขาให้ ที่สิซื้อนำเขานั่น
อ๋อ อ่าอ่า
แต่ใบก่อนบ่ได้เบิ่งน้ำมันเลยว่าเอ้าน้ำให้กูตัวใด
อืม อืม
เลยเบิ่งน้ำมันแต่ว่า
อืม
ตัวหาเป็นที่ล่างๆจะน้อย
อืม
แต่ว่าหนึ่งสี่ชัดเจน
อืมนะครับสำหรับ
ก็จะจะเป็นยังไงเออสำหรับ
เอ่อสำหรับตัวเลขก็
ตัวเลขเออ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าพอรวยเพิ่นก็มาแบ่งปันมาเล่าความฝันให้ฟังแต่ว่าก่อนหน้านั้นมือมือเอ่อฝันมือคืนว่านคืนก่อนนั่นเห็นพอรวยว่าฝันว่าเห็นเห็นเห็นงัวเห็นควายคือจังไดก็
เออ เออ เออเออฝันขึ้นก้อนนั่นฝันว่า
เห็นจังไดก็ตอนนั้น
ควายแต่ก่อนเอาเอาไถนาตัวนั้นควายตัวนั้นตัวใหญ่เขาวง
อืมอืม อืม
ตัวใหญ่ ขึ้นมาแต่จับได้บายมันมันเถอะเอ๊ะมันจังได
อืม อืม
ขึ้นขึ้นหลังจากขึ้นนี่
แม่น
อาที่ฝันเขาลอตเตอรี่ให้มันขึ้นนี่
ครับ หลังจากฝันเห็นควายแล้วจังมาฝันเห็นลอตเตอรี่
หลัง เออ เออจังแม่น
เออ
ฝันเห็นควายตัวใหญ่ละบาดนี้ยังต้องไปบ้าน มันจะเนียนนี่ล่ะ
ครับ
เขาพังหาดมาให้ ฝันขึ้นก่อนเลย พังหาดโบราณพังหาดน้อยๆหน่วยคือของแต่บ่มีตูม
อ๋อ
พังหาด
พระพระพระพังงาด
พังหาดเออ
พังงาดคล้ายๆ
บ้านเฮาเป็นพังหาดคล้ายๆของ
คล้ายๆ คล้ายๆค้องนะครับท่านผู้ชมแต่
แต่บ่บ่มีตูม
แต่จะไม่มีตุ่มอยู่ตรงกลาง
เออสมัยก่อนสมัยก่อนเขาจะไปแห่บั้งไฟ
นะครับ นะครับ
โบราณ
ครับแห่เฮียสวง
อ่าอ่า
นะ
พังเมื่อวาง
เรือสวงก็คือเรือยาวนะครับที่พระหาดเขาจะตีแพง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 ตีเสียงดังประมาณนี้ครับ
เออยาว อ่านั่นล่ะนั่น เราเขาเขาเอามาให้เลยว่าเอ้า พระหาดอันนี้มันเป็นของบ้านปลาขาวนะของปลาขาวสิหน่วย
อืม
หน่อยกว่านี้จักน้อยว่า
อืมอืม
พอจำได้สมัยก่อนแต่ พอเป็นหนุ่มนี่สิ
ครับ
ได้ตีพระหาดไปแห้งไฟกัน
อืม
จำมันได้เลยพระอะไร
ครับ
บ้านเขาว่านี่แหละของบ้านปลาขาวมันบ่แม่นดอกน้อยเลย เนี่ยฝันขึ้นก่อนฝัน ลักษณะนี้ล่ะ
ครับ
เขาพระหาดมาให้กับกล้วยตัวเก่าตัวแบบใหญ่
แล้ว แล้วพอ
ก่อนไถนา
แล้วพอตีตีเลขเป็นตัวไหน <coughs> ที่ฝันเห็นคุ้ยกับประหาร
กล้วย กล้วยตัวนี้ฝันเห็นกล้วยว่าเป็นซีว่ะ พอเคยฝันได้
เคยฝันใดเป็นซี
ซี
อืมสี่เป็นซี
กันสิตีสิบห้าแล้วเหมือนเป็นม่อนก็สิตีสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะ อืมกับกล้วยเขาวงเนี่ย
อ๋อ อืม
กล้วยตัวนั้นกับเขาวงอีหลี
ตีเป็นตัวใด
เจ้าหน้าไถนาน่ะตีตีสี่ว่ากล้วย
เขาวง สี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ่าคือศูนย์ศูนย์สี่
อืม
พอพังหาด
ควาย เออควายนี่ก็สี่ขาเนาะ
อ่า
อืมก็อืม
แล้ว แต่ว่าพอฝันนี่กันเห็นผู้ชายเป็นหก
อืมผู้หญิงผู้หญิง
เป็นหกผู้หญิงเป็นสี่
อืมผู้หญิงเป็นสี่ผู้ชายเป็นหก
แต่ตอนนั้นมันฝันทำจับว่างเนาะฝันแม่น งวดงวดนี้แหละงวดวันที่หนึ่งมีนานี่แหละคงสิเป็น สิรินหนึ่งห้าหนึ่งสี่
อืมพอพอรวยมั่นใจ
พอเขาเอาลอตเตอรี่ให้มัน ก็ว่า มันทุกเที่ยก็เคยบ่พลาดเนาะ
มั่นใจหาหนึ่งสี่
อืม ห้าหนึ่งสี่
ที่เห็นอยู่ในเลขลอตเตอรี่คือฝันล่าสุดนี่
ที่เห็นอยู่ในลอตเตอรี่ แม่น
อ๋อ
สุดเมื่อคืนนี่
ครับ นะครับสำหรับตัวเลขครับ
ขึ้นวันที่ห้าอ่า
อันนี้พอรวย ท่านผู้ชมเด้อพอรวยเพิ่นมาแบ่งปันความฝันให้ฟัง
อ่า
เข้าบ่เข้าก็อย่ามาโทษเพิ่น
อย่าโทษเพราะว่า
คือหลายงวดแล้วผมบ่ได้มาตามให้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นบ่มั่นใจ แต่ เอฟ ซี หลายท่านก็อยากให้ผมมาตามนะครับให้ทีมงานมาตามแต่ว่ามื้อนี้พอมื้อนี้ผมมาธุระ ก็เลย มามาเล่นเฮียนพอรวย ก็เลยได้แวะพอดีทีมงานก็บ่ได้มานำนมอามป้าต้อยน้องน้ำ ก็บ่ได้มานะครับผมมาธุระผมก็เลยลองแวะมามาเล่นนำพอรวยเบิ่ง ว่า เป็นไงพอรวยเราอยู่ดีสำบายบ่เอ่อยายเป็นจังไดผมก็เลยแวะเข้ามาเล่นนำเพิ่นนะครับท่านผู้ชม ก็ มื้อนี้ก็นั่งในบ้านนะบ่ได้ไปนั่งข้างนอกก็ นี่แหละพอรวยเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าความฝันให้ฟัง เนาะพอรวยเนาะ
แม่น
เออเขาบ่เขาจังไดก็ ก็ก็อย่าว่ากัน
เอฟซีว่าเพราะว่า
เออ
นี่เว้าตามความฝันเนาะแต่ว่าคันตา
ครับ
พอฝันจังซี่แต่ก่อนบ่เคยพลาดเป๊ะเป๊ะ
อืม อืม
แต่มันพักนี้มามันจังไดมัน
อืม
ปั่นป่วนอะไรยังฝัน บ่เข้า
พอพอพออาจสิพักผ่อนบ่เพียงพอนำ
แต่ว่างวดเจ็ดงวดเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นมันเข้า
อืม
เขียนไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
ครับ อืม
ต่อมาก็มาฝัน บ่เห็นโตดอกฝันตีแซว
อืม
งวดนี้เห็นโตเลยครับเห็นโต
เห็นโตมั่งกลางอยู่ในลอตเตอรี่เลย
เห็นโตอยู่ในลอตเตอรี่ที่เขาเสียมาให้
อ๋อ
แล้วก็ให้หลายใบอยู่แต่ใบสุดท้ายนี่ขอเบิ่งแน่นเป็นตัวไหน
ครับ
ก็เห็นตัวนี้ละ ห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
ชัดๆหนึ่งสี่ชัดๆเลยมันเถอะ
นะครับงวดนี้ก็
แต่ว่ากันคือแตะกอนบ่พลาด แต่ว่างวดนี้ ก็พิจารณาเอา
ครับลองพิจารณาเบิ่งเนาะครับ
เอฟซีเออ
เพราะว่าอาจจะไปตรง กับเลข ที่ที่ท่านมักเนาะว่ามักตัวนี้ได้เลขเด็ดตัวนั้นตัวนี้มามาตรงกับเลขพอรวย
เออ มา จังอาจเอาเถอะ
เออก็ลองก็ลองจับใส่กันเบิ่งนะครับก็ลองพิจารณาในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมก็ได้มาหาแนวทางมาตามต่อนะครับ มาถามข่าวถามข่าวพอรวย ก็ พอรวยเราก็นี่แหละแบ่งปัน มาเราสู่ฟัง
เพราะว่า พอดีก็ฝันพอดีก็ไปแวะหาเออ
อ่า พอดีมัดเลย
มาวินไปหาพอดีกับฝันในเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ เออ เอ้าท่านผู้ชม
อืม
ผมว่าอาจจะเป็นจังหวะนำเด้
อ่า
จังหวะที่พอรวยเล่าฝันแล้วผมก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นพอดีเป๊ะ
อืมได้ได้ก็ฝันได้เมื่อคืนเลย
บ่แน่นะครับ เออบ่แน่เด้เนาะพอรวย
งาน
เลขอาจจะมาหรือว่าสิเข้าก็ได้เด้อครับสามโตแตกก็ได้เด้ นะเป็นไปได้ทั้งนั้นอ่านะครับ
พิจารณาเอา ผู้มักเล่นก็ย่อจังน้อยอย่าย่อหลายๆ
อืม อืมนะครับ ก็นะครับ ของงวดวันที่เอ่อนี่ครับหนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่
หนึ่งมีนาคมนี่แหละ
ก็ลองพิพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าผมยังจำได้เด้พอรวยตอนนั้น
อืม
ที่พอรวยฝันต่อกัน ก่อนหน้านั้น
อ่า
บ่ต้องไปพูดถึงแต่ว่าสองงวดที่ได้ถ่ายลงคลิปนั่นคือ เอฟ ซี ก็ได้โชคได้ลาภนำพอรวย เข้าเข้าตรงๆเลยเนาะพอรวยเนาะ
ตรงตรง
อ่าตรงๆแต่ว่าเข้าสองโตเนาะ
สองตัว
เออถ่ายงวดที่สองก็เข้าอีกสองโต งวดนั้นจำได้บ่ครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำพอรวยหลายท่านหลายคนเด้
ก็ก้อนก้อนนั่นก็หลายงวดที่ถูกก้อนไปนั่นอีก
ก่อนหน้านั้นเป็นสิบงวดครับเป็นเป็นสิบงวดเลยที่พอรวยเราฝันฝันได้
เออ จนว่า
แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายทำคลิป
ในระหว่างเขาพรรษาเนาะ
ช่วงเข้าพรรษานี่แม่นแม่นบ่พอรวย
ช่วงเขาพรรษาพอก็ นั่งเข่งเยอะน้อยถือเข่งเยอะน้อย
ครับ
แล้วก็ถ้าบอกว่าสามารถมีงวด มาฝันนี่แหละฝันเห็น กระต่ายใหญ่สองหน่วยละมันเขา
อ๋อแล้วก็เข้าอีหลีตอนนั้น
เขาจะขายให้ร้อยห้าสิบบาทเขาวิถี
เออเข้า
ข้างล่างก็ออก
มันออก เออ ครับมันออกเจ็ด
มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ ข้างล่างก็ออกห้าศูนย์ เข้าเข้าสองโตทั้งบนทั้งล่าง
อ่ามัน นั่นแหละ แล้วก็มาฝันอีกกับจำว่าก็ได้
อืม แต่ว่าก็ก็
ว่าเพิ่งว่ามีเหมือนขึ้นนี่ละ ได้ก็จะไม่ลุกขึ้นเขียนไว้ได้นี่เขียนไว้เลยที่อยู่บ้านเขียนไว้แล้ว
เขียนเขียนเขียนไว้เลยแม่นบ่
อ่าเขียนไว้แล้ว
ว่าซั่นมันสิลืม
มันสิลืมเพราะว่า <laughs> ความจำอยากลืมดูขมือถ้าพัดอายุแปดสิบขึ้นมา
เออโอ้ โอ้ยแปดคันแปดสิบแปดสิบสามเลยเนาะพอเลย
เจ็ดสิบกว่ามาอยากลืมลืมเออ
แปดสิบสามบ่
กำลังยางเขาสิบแปดสิบสามเออ
โอ้กำลัง กำลังย่างเข้านะครับแปดสิบสาม
<laughs> กำลังยางเขาแปดสามครับ
เออ ครับ ขนาดผมอ่าแค่ซ้ำนี่ผมก็ยังลางเที่ยก็ลืมเลยครับ
เออ
ลางเที่ยก็ เพราะว่าเพราะว่าลางเที่ยเอาแว่นตาไว้ถึงหัวนี่ผมยังไปย่างหาแว่นตาอยู่กับมี
เออแต่ว่าพอตา เห็นตัวหนังสือนี่
อ๋อ
อันใด ไม่ได้ใส่แว่นตา
ผมแสดงตาพอรวยนี่ดีกว่าผมผมต้องได้ใส่แว่นตาขยายด้วยครับ
เออ แต่ว่าในระยะห้าสิบกว่านี่ได้ใส่แว่นตาอยู่ตัดแว่นอยู่
อืม
ไม่ต้องตกหกสิบขึ้นมาเจ็ดสิบขึ้นมานี่บ่บ่ได้ใส่อันใดหรือเปล่า
อ๋อครับ ก็
ครับ
เนาะถือว่าเป็นวัยที่ คันแม่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าคนเฮานี่คันอายุ สามสิบ สี่สิบไปหาห้าสิบกว่านี่
อืม
สายตานะครับ สายตามันต้องตัดแว่นใส่ แต่ที่นี่ คันคันเลยเก็บสิบขึ้นไปนี่ แว่นสิบ่ได้ใส่ได้นี่
เออมันตีกลับกลับเป็นหนุ่มใหม่
เออมันตีกลับมันกลับเป็นหนุ่มบ่เอาแสดงว่าอย่างนี้พอรวยเป็นหนุ่มต้น
แม่น เป็นหนุ่ม
<laughs> โอ้ยโอ้ยผมก็สิฟ้าวเจ็ดสิบแปดสิบมันสิได้เป็นหนุ่มคือพอรวย
แต่สายตากลับมาเป็นหนุ่มเด้อ
เอ อโอ้ยเดี๋ยวนี้ผมใส่แว่นตาลางเที่ยไปลืมแว่นตาไว้ทั่วทีพอรวยต้องบ่ทนแต่สิไปซื้อไม้แม่ค้าอยู่ร้านขายแว่นว่า
เออ
ให้เจ้าลืมฤดูเด้อเขาจังสิได้ขายแว่นพะนะ
เออ อืม
<laughs> ดีดอกว่าบ่ลืมเมียอยู่เฮียน นะครับเอ้าก็เว้าเล่นเว้าหัวกับพ่อรวยนะครับ
เอา เอฟซีก็ฟังเอาเด้อ เอฟ ซี ฟังว่า แต่ว่าก่อนพอรวยก็ให้บ่บ่พลาดละแต่ว่างวดนี้ก็ได้จังซั่นที่บอกให้ฟังนั่นล่ะ
อ่า ครับอ่า นะครับ
อืม
เอาเดี๋ยวขอสรุปเลขพ่อรวยนะครับพ่อรวยฝันอ่าฝันก่อนก่อนเมื่อคืนนี้ก็คือฝันเห็นควาย
อ่า
กับผาหาด
อืม
ปกติควายเป็นสี่หาดเป็นศูนย์กับสี่ศูนย์ศูนย์สี่
อ่า
แล้วก็เมื่อคืนนี่เพิ่นมาฝันนะครับ ฝันอ่าเห็นคนมาขายลอตเตอรี่ให้ เลขที่เพิ่นเห็นในใบลอตเตอรี่นั่นคือห้าหนึ่งสี่นะครับ ห้าหนึ่งสี่เพิ่นก็มั่นใจตัวนี้นะครับพ่อรวย ก็นะครับสำหรับตัวเลขก็ โปรดพิจารณานะครับกับทางช่องก็หาเป็นแนวทางให้
อืม
พิจารณาโปรดใช้วิจารณา นะครับในการรับชมเพราะว่ามัน คือเป็นการหาแนวทางนะครับ
อืม
แล้วก็มาหาพ่อรวยให้เพิ่นแบ่งปันเราความฝันให้ฟัง เพิ่นก็ บอกไว้เลยว่าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่านะครับ เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเฮาก็อย่าไป อ่ามั่นใจว่ามันต้องเป๊ะเป๊ะเลยเด้เพราะว่าหลายหลายงวดหลายเดือนน่ะที่พ่อรวยเราบ่มั่นใจเราก็บ่ให้ไปถ่ายคลิปเพราะว่าเราบ่มั่นใจแต่ว่างวดนี้เป็นถือว่าบังเอิญอีหลี
อืม
บังเอิญเด้อครับเพราะว่าผมได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นนะครับ
พอดีก็ได้มาขึ้นพอดี
เออเพิ่นก็มาฝันมื้อคืนพอดี
เออ
อ๋อถือว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าสิเข้าสามตัวตรงๆก็บ่ฮู้เนาะ
เออ
อืมอันนี้ก็ลองเบิ่ง
ลองพิจารณาเบิ่งเอฟซี
อ่า ลองพิจารณาเบิ่ง อันใดมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าตั้งงวดนั้นก็ยัง
เดี๋ยว เออ
อืมเขาฝันได้ศูนย์ศูนย์กับห้าศูนย์ก็ยังเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ
เออ
โอ้แต่ว่าคันเขาคันเขางวดนี้ก็ ก็ถือว่ามันสิต้องงวดเนาะพอรวย
แม่น
อืมเข้างวด
วันนี้เขาคือเดินเลยล่ะบัด
เออเดินสองงวดสามงวดต่อกัน
เดินเรื่อยๆแล้วล่ะเออ
นะครับ เอ่อมื้อนี้ผมเดี๋ยวก็สิ ไปหากินข้าวกินน้ำพอดีช่วงกลางเว้นนี่บ่ทันได้พากินข้าวสวยนะเนาะเนาะพอรวยเนาะ
ครับ อ่า
เดี๋ยวกสิกราบลาพอรวยนะครับลา เอฟ ซี ทางบ้านเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางทีมงานทางช่องน้ำนะครับมาวิน Channel แล้วก็ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคอมมิเซนต์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็บ่าวแพ็ก Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องก็สิได้นำเสนอหาแนวทางไปหาโชคหาลาภนะครับ มา ให้ เอฟ ซี ก็ถือว่าทางทีมงานนะครับ ทุกช่องที่ผมได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้ เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทางบ้านที่อยู่ไกลและไกล ซึ่งบ่มีโอกาสได้มา หาพ่อรวยหรือว่าไปตามศาลต่างๆหมดผมก็เป็นสะพานบุญให้ บางงวดกับเขาบางงวดกับบ่เขาถือว่าเป็น มันก็เป็นเป็น เหตุการณ์ปกติเนาะพ่อรวย
แม่น
แต่ว่าก็ทางช่องก็พยายามนะครับ พยายามหาหม่องหาบอนไปหาหม่องใดที่ว่าเพิ่นให้เลขหรือว่าเพิ่นฝันคนฝันแม่นๆนะครับก็จะเอามาลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพ่อรวยหลายๆได้ครับเด้อ
อ่า
ที่ได้มา เล่าความฝันแบ่งปันความฝัน นะครับให้ เอฟ ซี ทางบ้าน ให้ได้เบิ่งให้ได้ยินได้ฟังนำกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ นะครับก็จะได้ลาพ่อรวยแล้วก็ท่านผู้ชมไปเลยนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับว่า มาวิน Channel จะไปขอโชคลาภหรือว่าสิไปติดตาม เลขความฝันจากผู้ใดก็จะคอยติดตามกันสำหรับงวดนี้ อี พี นี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพ่อรวยครับ สวัสดีครับ